ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นวาระแห่งชาติแล้วนะครับ ถ้านกใครหายนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะที่เพจผมนะครับ แต่ก็ต้องบอก ชื่อแล้วก็ต้องบอก ข้อเท้าให้ได้นะครับว่าที่ข้อเท้าเขาชื่ออะไรยังไงนะครับผม ก็ มารับได้นะจ๊ะ ตอนนี้ผมก็ล้างตัวนะ เพราะว่ายุคโควิดนะ เราก็แม้แต่นกเราก็ไม่ไว้ใจนะครับผม ก็ว่ากันไปจ้ะ น้ำเต็มไปนะ ล้างตัวเขาก่อน เจอเมื่อเช้านะครับ เคยมาแล้วล่ะครั้งหนึ่ง นะหลุดมาแล้วครั้งหนึ่งก็จับได้ครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ก็เดี๋ยวดูซิ อย่าเพิ่งไปไหนลูก อย่าเพิ่งไปไหน นี่นะครับ ล้างตัวแล้วนะจ๊ะ เจ้าของ มาเอา นกกลับไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่า ไม่เอากลับไปก็ จะต้องกลายเป็นสมบัติ แห่งบ้านนี้ไปแล้วนะครับ นะ ล้างตัวแล้ว นะจ๊ะ ไป